น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับแบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรง นะครับ ก็พร้อมใช้งานครับคันนี้ 190,000 บาทนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับเพจเดิมนะครับนี่ นะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถราคาแสน กว่าๆนะครับมานำเสนอเป็น Toyota Hilux Vigo Smart นะครับคันนี้เปิดแคปได้จดทะเบียนปี 52 นะจดทะเบียนปี 52 เปิดแคปได้ราคาไม่ถึง 200,000 รถสวยสภาพดีรายละเอียดเป็นยังไงโดนใจกันหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้นะครับเปิดแคปได้จดทะเบียนปี 52 นะครับนี่ ราคาไม่ถึง 200,000 นะครับสีขาวสวยนะครับคันนี้ นะครับรถสวยๆนะครับ ไฟตาเดิมๆสองด้านนะครับนี่ไฟตาเดิมทั้งสองด้านแล้วก็ โลโก้ก็ของเดิมนะครับนี่ คันนี้อาจจะเคย มีตำหนิมานะครับบอกลูกค้าไว้ก่อนว่าคันนี้ เคยมีประวัติการชนมานะครับคันนี้เคยมีประวัติการชนมาแต่ก็ไม่หนักนะครับ ไม่หนัก รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานใช้ได้ดี แต่ไม่ว่ามีประวัติการชนมาอยู่ นะ D4D Smart Cab สีขาวคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาท กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับภาษีเต็มปี 68 นะครับ เดิมๆล้อก็เป็นล้อแม็กของโตโยต้าโดยตรงนะครับนี่ ใช้กันเหลือๆดอกยางใช้กันเหลือๆได้อยู่ นะครับ สีจะมีรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ รอยขนแมวรอยลักยิ้มนิดหน่อย นะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาราคาก็โดนใจ 190,000 บาทต่อรองได้นะครับนี่ 190,000 บาทต่อรองได้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงง่ายสบายมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนี่ แคปเปิดได้ด้วยนะคันนี้นะครับนี่ ประตูก็ไม่ช้ำนะครับนี่ประตูก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ Vigo Smart Cab เบาะเป็นเบาะหนังหุ้มไม้ใหม่ นะครับทั้งสองด้านเลยทั้งสองคู่เลยนี่ แล้วก็แคปก็เปิดได้นะครับนี่แคปเปิดได้ 190,000 บาทต่อรองได้นะครับต่อรองได้ นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นะครับเก๊พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับ จดทะเบียนวันที่ 2 พฤศจิกายน 2552 นะครับ เครื่อง 2.5 เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ102 แรงม้า นะครับ เก๊พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมด แอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับนี่ นะครับ เม็ดอาร์คด้านข้างโอเคนะครับ ก็มีประวัติด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็มีประวัติมา แต่พวกด้านข้างด้านหลังพวกนี้เดิมๆนะครับ แต่ก็ประวัติก็ไม่หนักนะครับ แต่ก็แจ้งลูกค้าไว้ก่อนว่าคันนี้เคยมีประวัติมานะครับ สีสวยอยู่นะครับนี่นะครับ พร้อมใช้งานใครที่อยากจะได้รถราคาถูกๆนะครับ 190,000 บาท 190,000 บาทได้วีโก้หน้า smart cab เปิด cab ได้นะครับนี่ liner ก็สวยๆเลยนะครับนี่ ชัดทรงชัดซีสวยๆไม่เว้าไม่แหว่งนะครับ ชัดซีสวยๆเลยนะครับ สวยทุกจุดนะครับ ไฟท้ายเดิมทั้งสองด้านนะครับนี่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ เป็นตัว E นะครับคันนี้เป็นตัว E เด้อเครื่อง 2.5 ตัว E นะครับ ท้ายเดิมนะครับนี่ไม่มีสนิมนะครับ ตรงร่องกระบะก็ร่องกระบะโอเคนะครับนี่นะครับ ชึบมีกันชนท้ายมาให้ด้วยเด้อคันนี้เด้อนะครับ พร้อมใช้งานเลย 190,000 บาทนะครับ 190,000 บาทต่อรองได้นะครับนี่พื้นกระบะไม่ผุนะครับโช้คดีแหนบดียางอะไรมีให้ครบเลย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ครบหมดแล้วนะครับแจ๋วนะครับ ช่วงล่างพร้อมใช้งาน รถพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลก็สบายเลยล่ะนะครับคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายเลย 190,000 บาทนะครับ เลขชัดซีอยู่ครบนะครับ ชัดซีอยู่ครบเลยนะครับ ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็ไม่ช้ำนะครับนี่ โอเคอยู่สวยอยู่นะครับ แคปก็เปิดได้ นี่นะครับ สวยๆพร้อมใช้งานเอาเดี๋ยวดูเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 253,000 กิโลนะครับ 253,000 กิโลพวงมาลัย3ก้านนะครับพวงมาลัยไม่แตกไม่ลอกนะครับ สวยเกียร์ก็เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ เกียร์ก็โอเคอยู่นะครับ เบรกมือใช้ได้เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์เกียร์1 2เกียร์3เกียร์4แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ส่วนระบบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้ได้หมดนะครับ กระจกขึ้นลงง่ายสบาย ขึ้นลงง่ายสบายเลยนะครับ ส่วนจอก็เราไปใส่มาให้ใหม่ นะครับเป็นจอ บลูทูธเลยเปิดเพลงได้สบายเลย นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะครับห้องเครื่องของ Vigo Smart Cab คันนี้นะครับเป็นเครื่อง D4D นะครับ ก็ ห้องเครื่องก็แห้งๆเลย นะครับ รถสวยนะครับเลขคานหน้าก็เห็นเด่นชัดอยู่นะครับ ฝากระโปรงก็ของเดิมนะครับของโตโยต้านะครับนี่นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับแบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรง นะครับ ก็พร้อมใช้งานครับคันนี้ 190,000 บาทนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับเพจเดิมนะครับนี่นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Vigo Smart Cab สีขาวคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 190,000 บาท 190,000 บาทเด้อพี่น้องเอ๋ยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับใครสนใจโทรมาสอบถามกันก่อนว่ารถยังอยู่ไหม นะครับรถจอดอยู่อำเภอบ้านม่วงนะครับเต็นท์ดีๆรถบ้านสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับเช็คมาก่อนว่ารถยังอยู่ไหมเนาะส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ